โยโย่ ทุกคนลุงเดชมาโผล่หัวอีกแง้วนะจ๊ะ <laughs> วันนี้ลุงจะพามาดูตัวเหรา นี่อ่ะ สัตว์ประหลาดลำตัวยาวเป็นงู แต่ดันมีสี่ขา อะไรวะเนี่ย หัวเป็นนาคผสมจระเข้ มีหนวดเหมือนมังกรจีน ปกติไม่มีเขา แต่บางเจ้าเขาก็โผล่แบบดีลลับไม่ลงตัวอ่ะ <laughs> ดุดันใช่ย่อย เกล็ดแดงม่วงบอกยี่ห้อเวนอมตัวตึงขั้นสุด พิษแรงล้มช้างได้ในพริบตา ไอ้ยะ โมโหขึ้นมา ปล่อยไฟฟ้าช็อตหัวฝูได้ด้วยนะ โหดจัด สลัดไข่ ช็อตปลากินตามชายฝั่งแม่น้ำ เสร็จแล้วก็ซุกตัวนอนตามโพรงหิน ชีวิตติดดินน่าดู <laughs> คิดไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกลุงหน่อยดิ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงเดชกันด้วยนะจ๊ะ ลุงไปละ บายบายจ้า